สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะเช้านี้นะคะ เช้าสายๆนะคะพี่น้องสามโมงกว่าแล้วเนาะนะคะ วันนี้นะมีมีด หั่นหมากนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามเล็กๆนะคะด้ามรวมฝักสี่นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเฉพาะใบมีดก็สองนิ้วเนาะนะคะ ด้ามก็จะเป็นด้ามเข่ากวางนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นด้ามเข่ากวางนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะรัดด้วยหวายไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะทุกท่านดำๆนี่ค่ะเป็นอาจจะเป็นไม้ชิงชันนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะสำหรับพกพาเลยนะคะมีดหั่นหมากของหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนี่ค่ะ มีดยุบต้นๆนะคะนะคะ นี่ค่ะ โพครึ่งใบเนาะนะคะ โพครึ่งใบตรงนี้อ่าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะแต่ว่า ท่านปลุกเสกร่วมกันกับ หลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านนี่ค่ะมีดยุบต้นๆนะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ นะคะพุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ ป้องกันภัยได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านนะคะ นะคะ ป้องกันภัยต่างๆนะคะที่จะเข้ามาหาเราเนาะสิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านเลยค่ะ สนใจทักทายมานะคะหรือว่าแอดไลน์น้ำมาก็ได้ค่ะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหั่นหมากเช่นกันนะคะด้ามรวมฝักก็ประมาณห้านิ้วกว่าเฉพาะใบมีดก็สามนิ้วนะคะทุกท่านค่ะ เล่มนี้ก็จะสวยงามค่ะ รัดด้วยเชือกไนล่อนนะคะทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลเนาะนะคะ นะคะพุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคนโดนของคนโดนคุณไสยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีติด กระเป๋าไว้นะคะบูชาไว้นะคะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะนะคะ นึกถึง หลวงพ่อท่านไว้นะคะเวลาขับรถนะคะเราพกพาไปไหนมาไหนก็จะ รอดปลอดภัยพ้นภัยนะคะทุกท่านนะคะพ้นจากภัยร้ายต่างๆนะคะ นี่ค่ะการพวกผีปีศาจลมพัดลมเพได้ด้วยค่ะทุกท่านนะคะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะถ้าบ้านไหน อาจจะ มีทางสามแพร่งนะคะทุกท่านหรือว่าร้านค้าร้านขายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นามแนะนำให้บูชามีดหลวงพ่อเดิมนะคะไปติดหิ้งพระไว้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝักก็เจ็ดนิ้วนะคะเจ็ดนิ้วจะครึ่งเฉพาะใบมีดก็สี่นิ้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้นาคนะคะตรงนี้เป็นแหมมันนะคะแหมนี่จะเป็นเงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามงาฝักงานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามงาฝักงาจะมีรอยร้าวรอยแตกเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะมีพุทธคุณสูงส่งนะคะ ปราบภัยได้ทุกอย่างนะคะทุกท่านค่ะ เรามีมีดหลวงพ่อไว้นะคะขับรถไปไหนมาไหนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านแน่นเปรี้ยเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ลายเสมาใบโพโพครึ่งใบนะคะทุกท่านอันนี้ใบมีดก็จะออกค้ำๆเงาๆนะคะ นี่ค่ะใบมีด ทำด้วยเหล็กน้ำพีนะคะทุกท่านแล้วก็เหล็กมีพุทธคุณในตัวนะคะนะคะ บางเล่มก็จะอาจเป็นเลสขาวนะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สี่นะคะทุกท่านเลยค่ะ ด้ามงาแกะสลักนะคะด้ามงาแกะสลักนะคะ แปดนิ้วครึ่งเนาะ ขาดอยู่นิดนึงค่ะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะเป็นฝักไม้ด้ามงานะคะ สวยงามมากๆเลยมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านตรงนี้เป็นนาคเลยค่ะแหมก็จะเป็นเงินนี่ค่ะทุกท่านนี่ค่ะแหมก็จะเป็นเงินนะคะ นะคะ อันนี้เป็นท้าวเทพสุวรรณนะคะทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นปู่พระฤาษีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ งูนะคะทุกท่านเลยค่ะนะคะ เป็น ปู่พระฤาษีนะคะนั่งสมาธิเนาะนะคะ งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่นะคะทุกท่านเลยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพานะคะทุกท่านไม่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เนาะใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าบางท่านก็อาจจะมีกระเป๋านะคะกระเป๋าเดินทางแบบเป้นะคะ ใส่เป้หรือใส่กระเป๋าคาดหน้าอกนะคะทุกวันนี้มีให้เลือกหลายแบบหลายแนวเนาะนะคะ อันนี้ลายน้องสิงห์นะคะใบจะเป็นเลสนะคะทุกท่านเป็นเลสขาวนะคะเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ร่องเลือดก็จะลึกนะคะรอยเซาะรอยตอกเนี่ยค่ะกระดูกงูกระดกบวกไม้ก็จะสวยงามมากๆเลย สันมีดก็จะหนานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะข้างไม่สั่นไม่คลอนแน่นเปรี้ยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพานะคะท่านใดมองหาอยู่นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ สวยงามนะคะ เป็นงาช้างแกะสลักนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามเนี่ยค่ะ งาเก่างาแก่เนาะนะคะผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ หรือว่า add ไลน์น้ำมาก็ได้นะคะอยากให้อ่า หรือว่าจะดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะทุกท่านนะคะ add ไลน์น้ำมาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะทุกท่าน ราคาไม่สูงเท่าที่ควรนะคะราคาพอจับต้องได้นะคะทุกท่านเลยค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะเนี่ยค่ะ เฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วเนาะแต่ใบด้ามรวมฝักก็ไม่ถึงเก้านิ้วค่ะเกินเลยครึ่งมานิดนึงนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันนะคะ นาคแล้วก็แม้แม้ก็สวยงามนะคะ ป้องไข่ปลาเนาะนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมองหามีดสองกษัตริย์อยู่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามก็แห้งแกร่งเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันก็จะหนามากๆนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเงางามนะคะ เสมาใบโพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เสมาใบโพนะคะ เต็มใบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ รอยตอกรอยซ้อกระดูกงูก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สำหรับพกพาเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะ นะคะ ด้ามรวมฝักแปดนิ้วเก้านิ้วอะไรอย่างนี้สำหรับพกพาเลยค่ะ เดินทางไปไหนนอนค้างอ้างแรมหรือว่าขับรถนะคะ ทุกท่าน อาจจะขับรถทางไกลนะคะ กลับก็ประมาณแต่ว่า ดึกดึกดื่นดื่นเนาะบางทีก็จะ มีอะไรอยู่ที่ตามถนนหนทางนะ ถ้าเรามีมีดหลวงพ่ออยู่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ป้องกันภัยได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะ บูชาไปติดรถไว้นะคะเราเวลาเดินทางค้างอ้างแรม ไปต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ทุกท่านนะคะ เราป้องภัยป้องพันไอ ขออภัยค่ะ ป้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปกปักรักษานะคะ ป้องกันภัยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านมากๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ